สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง มาพ้อบอดครับ เพิ่นกำลังขุดมันครับพี่น้อง เพิ่นก็ติดคีบไว้ยกมันนะครับ ในการของเพิ่นอยู่ มีได้บ่ล่มบ่ บ่ล่มบ่
ไหนก่อน
บ่ล่มบ่วะ
ว่ามันเข้า โอ้ คือจะบ่ล่มหรอก มันตกบ่แฮงเลย
ถอดติดเครื่องขุดครับ มันเพิ่นก็ปลูกบ่หลายเดือนครับ แต่ว่าหัวมันก็ดี
ไปกลับบ่ได้เหยียบ มันร่องแคบโพด
โอ้ ส่วนแล้วก็เก็บออกก่อนบ่
เออ เก็บออก เฮาก็สิเกตถมไปนำ
ลูบกลับบ่
เออ ลูบกลับบาดนี้ เพราะว่ามันก็ส่ำเฮาไถอันทางหกคือกันนะ
มันก็ส่ำหมกใบหมกอันนี้ไว้นำ เป็นปุ๋ยดีนะ
เรียกว่า ห่วย ฝนถึงมาเมื่อคืนนี่มึงตายบาดนี้วะ
<laughs> จักเดือนให้เจ้าปลูกนะ
นับบ่ได้
บ่ถึง 3 แม่นเนาะ ถึงบ่ ถึง 3 เดือนบ่
3 เดือนหน่อยๆ นี่ละ
กับมันของเพิ่นงามยาวครับ พันธุ์หยังไว้เด่นนี่
พันธุ์อันสีเขียว เขาว่าหัวมันอยากซ่าอยู่ไอ้มันนี่
ซ่าแม่นบ่
มันบ่คือพวก 81 81 ปลูกก็อยู่ส่ำกันนี่ มันอยากไปกว่าตัวนี้พุ้นเด้
81 นี่พันธุ์แนวใด
ก้านแดง
โอ้ ก้านนี่มันบ่
เออ ก้านมันสีแดง
ข้อยเห็นเขาไอ้ซิดเอามาปลูกไอ้
โอ้ อันพวงเพชรดอกตัวนั้น
เออ พวงเพชร
บักยอดเลยอะนะ
เออ
หัวดีแม่นบ่
แต่ว่าเราปลูกมันก็งาม ของเรางามไวเด้
มันเป็นหัวมันอยากดออยู่นะมันนั่น อันพวงเพชรโต แต่ว่าหายังทันได้เห็นนั่นน่ะซื่อๆ แป้งดีบ่ดีมันบ่สำคัญ เขาว่าแป้งมันบ่ดี มันบ่เกี่ยว เขาบ่ได้ไปขายโรงแป้ง
แม่น เฮาอาศัยว่าหัว ใช้เวลาบ่ดนเนาะ
เออ นี่ก็ว่าสิไล่ยาวเลยเด้อ อันยังจักสองสวนสามสวน
โอ้ สิปลูกมันนึงหั่น ขุดไล่ขุดมาเบิดแล้วบ่
บ่แล้วนี่เขาก็สิเริ่มขุด
ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ นี่ครับเจ้าของสวนนี่ผมว่า ครับ แค่ติดกันกับสวนผมครับ พอดีพ้อเพิ่นขุดยามมื้อเช้าพอดี อันยามยกเจ้ายกแนวใดน่ะ
โอ้ มีผาแยงจ้ะ เฮาฟันใส่ผาแยงด้วย
โอ้ แต่ง
ก็ใส่สี่หูก็ยกขึ้นด้วยนะ
ก็ใส่คอนโทรลใบมีดเฮานี่ล่ะ
เออ คอนโทรลใบมีดหน้าเฮานี่ละ
ที่แรกข่อยนึกว่าติดคีบนะ มันแม่นตัวนี้
เฮาขี้คร้านใส่อัน
คือตัวล่ะ
คร้านถอดกระบอกนะ แล้วเอาเหล็กดันกันเลยนะ
มันก็ยกได้สูงอยู่แม่นบ่
มันก็แล้วแต่เฮา คันเฮายับเข้ามาอีกมันก็สิสูงกว่าหั่นอีก มันมีหูอยู่
ได้ย่างเบิ่งก่อนครับ เป็นฟอร์ด 6610 เพิ่นก็ได้ดัดแปลงให้ว่าใส่คอนโทรลใบมีดครับ อ๋อ นี่
ขึ้นลงอยู่นี่
ครับ กัน เดี๋ยวสิมาถ่ายตอนเพิ่นยกอยู่ครับ ครับ โอ้ เพิ่นเกรดลูก มันเรียบเพียงเพิ่นเฮ็ดที่ผ่านมาครับ โอ้ เป็นปุ๋ยไปนำครับ พวกใบพวกเหงามัน นี่เพิ่นก็เตรียมดิน มันออกไปปลูกไว้ครับ วิธีนี้ก็เข้าท่าของเพิ่นอยู่ นี่ก็หัวมันนี่บ่ถึง 4 เดือนหรอกครับ ถามมาแล้ว 3 เดือนกว่า 4 เดือน ครับ สังเกตเบิ่งใบพวกในร่อง ดินมันสมแล้ว โอ้ มันก็ยาวดีครับพี่น้อง น้ำหนักดีบ่ ถือว่ายาวนะครับ ทำนี้ แต่เป็นว่าเอาไว้ ไม่ได้อายุมันบ่ว่าแล้วเนาะ
เออ วางมา 7-8 เดือนนี่โอเคแล้ว จับหัวต่อหัวใส่กันอยู่
ดกของเพิ่นอยู่ครับ ตัวนี้มันขาดแล้วตัวนี้
มันเปียก ดินเปียกพร้อม
ขุดตอนเปียกบ่
มันเปียก มันจะต้องการอยู่เด้ มันจะขาด ขาดขวน ดินมันเปียก